เอ้ยโดน โดนโดนโดนปุ๊บ เฮ้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเขาช่วยด้วยตาย ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่ช่องผมอีกแล้วนั่นเองนะครับวันนี้เราก็จะมาเล่น Arena Breakout เกมโจรปล้นโจรใช่ไหมเพื่อน ใช่ไหม
ไอ้เหี้ยกูไม่กูอึ้ง
เอาเอาเพื่อนผมอึ้งมาแล้วครับทุกคน นะครับผมเออผมบอกเลยว่าซีรีส์ของพวกเรานะจะเป็นท่านผู้ชมเคยดูบีดิเฟอร์ไหมเขาเป็นสลัมใช่ไหมเอ้ยสลัมหรือสลัมเฮียอะไรวะลืมแล้วแล้วเราจะเป็นซีรีส์ Zero to Hero นะครับผมก็จะมาเป็นซีรีส์โจรปล้นโจรของพวกเรานั่นเองนะครับผมมาเป็นโจรนะครับผมไม่ใช่ทหารรับจ้างนะผมบอกเลยทหารรับจ้างเฮียถือมีดเข้าสนามรบอะบอกเลยว่าไส้แตกแน่นอนนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราจะมาเล่นแบบจัดอันดับด้วยผมบอกเลยว่า rank หายแน่นอนถ้าคลิปนี้ถึง หนึ่งพัน วิวนะครับผมผมกับเพื่อนผมจะทำการลงโบสถ์ปิดกั้นเอาปืนไปแล้วโยนทิ้งเลยวิ่งตัวเปล่าเลยนะผู้ชมผมบอกเลยว่าถึงถึงหนึ่งพันไลค์ถึงทำนะไม่ถึงหนึ่งพันไลค์หนึ่งพันวิวเดี๋ยวทำให้ นั่นเองนะครับผมไม่มั่นใจว่า หนึ่งพัน ไลค์ถึงหรือเปล่าแต่ผมก็อยากลองเหมือนกันนั่นเองนะสำหรับซีรีส์นี้นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราตัดเข้าไปดูใน map ของด่านไล่กันเลยโอเคนะครับท่านผู้ชมตอนนี้เราก็ตัดเข้ามาอยู่ใน map กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองตอนนี้เราเกิดที่ห้องเก็บของนะผมบอกเลยว่าตรงนี้จะมีจุดถุงจุดหนึ่งนะครับใครวิ่งตัวเปล่าผมแนะนำเลย airdrop ตรงเครื่องบินนะครับเราจะเป็น airdrop ตรงเครื่องบินตกนั่นเองนะครับ frame rate จะตกนิดนึงนะครับเพราะผมอัดแบบหกสิบ เอฟ พี เอส นั่นเองนะครับแบบ Full เอช ดี นะท่านผู้ชมนะมันก็ทำให้ frame rate ผมตกด้วยนั่นเองนะโอ้โหเป็นเหี้ยอะไรที่แย่มากเลยนะครับทุกคนโอ้โหผมบอกเลยแสบคอในกันทีเดียวนะเฮ้ยเพื่อนผมวิ่งไปแล้วว่ะเฮ้ย เฮ้ยเอาไว้เยอะเฮ้ยเฮ้ย ไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยเลยครับทุกคน โอเคนะครับสำหรับ airdrop นี้มันก็จะมีตีนิดหน่อยนะครับผมเพราะว่าเป็นจุดเกิดของคนด้วยนะครับ airdrop นี้ส่วนใหญ่ก็จะมีเป็นด้านปืนกลางๆกับชุดเกราะนั่นเองนะครับแล้วก็บางทีก็มีระเบิดนะแล้วจุดต่อไปนะครับผมก็คือเป็นด้านของจุดนี้นะครับผมเดินถัดมาจาก airdrop แล้วจะเป็นตรงป่านะครับตรงแถวๆต้นไม้แถวๆคนดูดกัญชานั่นเองนะครับมันก็จะมีเป็นกล่องลับที่จะมีคนยืนเฝ้าเราอยู่หนึ่งคนนั่นเองนะครับแต่เป็น bot นะทุกคน นะครับเรามาตัวเปล่าเราต้องซิกแซกนะครับผมรอ bot reload ลูกกระสุนครับแล้วเราค่อยเข้าไปสู้นะครับทุกคนอ้าวผมผมโดนเยงอ้าอ้าไอ้เหี้ยมาก ไอ้เหี้ยมากไอ้เหี้ยมาก มี bandage ไหมเพื่อน
มึงบอก bandage ไอ้เหี้ยเรามาตัวเปล่าเพื่อน
อ่า airdrop ไม่มี bandage เลยเหรอกูกำลังจะตายอ้าเลือดไหลฉันเลือดไหล ฉันเลือดไหล เออไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งยิงอะไรไม่ยิงยิงแขนไอ้สัตว์แขนไม่ขาดเสือกเลือดไหลไอ้สัตว์ <laughs> โอ้ทุกคน โอเคนะตอนนี้เราก็มาถึงจุดของ airdrop แล้วนะครับทุกคนแล้วก็ทำการเปิดในกันทีเดียวผมอยากได้อย่างเดียวคือผ้าพันแผลครับทุกคนคือ bandage นั่นเองโอเคเราได้หูฟังนะครับทุกคน โอเคเราได้ปืนกลางๆกับชุดเกราะนิดนึงครับผมหน้ากากกันแก๊สที่ราคาก็ไม่รู้มีหรือเปล่านั่นเองนะครับปืนกลางๆก็ทำไมกูเผลอไปกดปัดลูกกระสุนมาเนี่ยหยิบมาใส่ปุ๊บแล้วก็เป็นด้านของตัวหิ้วนะครับผมแต่เราไม่มี bandage โอเคเฮ้ยเหมือนทุกคนครับเหมือนผมได้ยินด้านร้อยยี่สิบห้านะจันมาร์กระเบิดเหรอ
คน
กูกำลังไป นะครับตอนนี้เออตอนนี้ผมกำลังไปช่วยเพื่อนนะฮะแต่รู้สึกว่าตอนนี้ผมกำลังจะตายนะครับทุกคนเพราะเลือดผมไหลไม่หยุดในกันทีเดียว ต้องการ bandage เป็นอย่างมากผ้าพันแผลนั่นเอง
กูจะตาย
นั่นแหละกูต้องการผ้าพันแผล โอเคเราก็หยิบแม็กมานะครับทุกคนอะไรทุกอย่างคือตังนะครับผม ในโหมดนี้นะพอเราวิ่งมาตัวเปล่า แต่อย่าหาเอามีดไปฟันเหมือนผมตะกี้นะที่จริงผมควรรอให้มันปืนลูกกระสุนปืนพกมันหมดนะแต่ผมลืมว่ะ แม่งเอามีดไปฟันเฉยเลย โอ้ ผ้าพันแผลอยู่ไหนวะ โอเคเดี๋ยวเราจะเริ่มไปเป็นด้านของจุดนี้เลยกันคอกมานะครับทุกคน ค่อยๆไล่ฟาร์มฟาร์มไปนะแต่ประเด็นคือผมจะตายเพราะ เลือดไหลนะครับทุกคน สงสัยผมต้องแวะบ้านสักหลังว่ะ ไม่งั้นผมต้องเลือดไหลตายเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ผมว่าผมได้ยินเสียงคนมาทุกคนชั้นสอง เฮ้ยเฮ้ยโอ้ไม่ใช่คนบอทนี่มา เฮ้ย มันหลบอ่ะมันหลบอันเอาหัวหลบผมทุกคน ช่างแม่งแล้วกัน ผมไม่ยิงมาแล้วผมจะขึ้นไปหายาทุกคน เพราะผมกำลังจะตายนั่นเองเฮ้ยผมเจอกล่องพยาบาลแล้วทุกคนถ้าผมได้ผมก็จะมีชีวิตรอดนะ ได้อะไรก็ได้ที่เป็นผ้าพันแผลผมบอกแค่นั้นแหละ ไอเชี่ยแม่งให้จุกนมกูมาโอ้บักฮามึง โคตรเกลือ ไอเชี่ยผมว่าผมจะตายจริงๆนะเนี่ยทุกคน
ไปหาเพื่อนเราจะเก็บศพให้เน้น
อ่าเปิดนะโอ้โหบอกเลยว่าจังหวะนี้ครับเจอตังเต็มโต๊ะเลยครับ ผมว่า Zero to Hero ครั้งนี้ของเราน่าจะกลางๆหน่อยนะสำหรับ อี พี แรกนะเดี๋ยวเดี๋ยวเรามีต่อตอนที่สองให้แล้วกันสำหรับ อี พี นี้ดูท่าผมจะต้องรีบกลับบ้านนะครับผมดูท่าน่าจะได้กลับไปไม่เยอะนะ เพราะแขนผมหายไปแล้วข้างหนึ่งครับทุกคน
กูหายาให้
ผมแขนแขนผมดำไปแล้วข้างหนึ่งนะฮะถ้าผมดำอีกข้างหนึ่งก็น่าจะตายนะฮะ โอเคผมจะเอากลับบ้านไปนิดเดียวก่อนแล้วกันนะ โอ้ปฏิทินรู้สึกว่าผมจะไม่รอดแล้วนะครับทุกคน ด้านหน้ามีคน ไอ้มาร์ค ไอ้มาร์คมีคนอยู่ใต้ตีนเราใต้ตีนใต้บ้านเลยวิ่งไปแล้วร้อยเก้าห้าแล้ว
ทิศ ทิศ
กูเจอแล้วมาร์คกูเจอแล้ว ตาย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  อาจจะแหลกๆนิดนึงนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะไปปรับเป็นด้านของการอัดคลิปให้มันต่ำลงนิดนึงนะ เดี๋ยวคราวหลังแล้วกันเนาะ ถ้าผมมียาผมก็จะรอดนะทุกคนหวังว่ามันจะมีให้ผมนะ อันนี้พวกเรายิงตายเป็นคนนะครับทุกคน
มีคนอันนี้คนอันนี้คน
เอาหูฟังไปขายดิเพื่อน มันมีที่ผ่าตัดให้ผมครับผมแต่มันมีทุกอย่างครับยกเว้นเอ้ยนี่ไงผ้าพันแผลทุกคนผมรอดตายแล้วโอ้โห
มีทุกอย่างยกเว้นผ้าพันแผล
โอเคผ้าพันแผลมาพอดีเลยไม่งั้นผมคงจะตายนะครับทุกคน โอเคเป็นอะไรที่ดีมากอ่ะผมก็จะเก็บ name tag ของคนไทยคนนี้ไว้ด้วยนะฮะก็ชื่ออะไรครับเนี่ย อ่าไม่ทันนะฮะตะกี้ ช่างมาแล้วกันฮะ เพราะเขาเป็นคนไม่จำเป็นครับผม ไอ้มาร์คมียาปะ
ไม่มี
ตอนนี้ผมก็จะแดงๆหน่อยนะครับทุกคนรู้จักโมโมทารอสไหม ตอนนี้ผมเป็นโมโมทารอสแล้วทุกคน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครยิงอะไรกันตรงนี้เนี่ยเฮ้ย โอเคผมก็เอาของจากเอื้อเก่าผมย้ายมาเอื้อนี้นะฮะแต่ตอนนี้เรายังดีครับผม ผมตัวไม่แดงแล้วโอเคน้อยกว่าครึ่งเดี๋ยว คนหรือบอท
บอดบอดบอด
เฮ้ย magazine ผมอยู่ไหนหมดวะ magazine หมดแล้วเหรอโอ้โหต้องใช้ปืนพกอะทุกคน ไอ้เหี้ยจอห์นวิกว่ะ
กูต้องมีจอห์นวิกแล้วเพื่อนเพื่อเล่นไม่ได้
ไม่ต่างกันเพื่อน <laughs> สงสัยรอบแรกผมจะอยู่ได้ไม่นานว่ะทุกคนแต่ของประมาณนี้ก็ได้ตังค์พอพอควรแล้วนะ อย่างนั้นเดี๋ยวเดี๋ยววิ่งรอบแรกผมออกก่อนแล้วกันนะทุกคนเพราะผมส้มแล้วผมส้มแล้ว
ต้ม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 
ใช่เป็นน้องส้มแล้วน้องส้ม โอเคเราได้ระเบิดมาถือว่าเป็นอะไรที่ดีมาก ผมว่าของประมาณนี้ผมสำหรับผมคือโอเคแล้วนะ
ของกูนะ
อันนี้ออกแบบมีเป้เหรอเอ้ยอันนี้ออกไม่ได้ว่ะเดี๋ยวไปออกตรงนี้เอาก็ได้โอกาสออกห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ผมก็บอกเลยนะเพราะว่ามึงไม่ต้องมีเฟซบอกได้
กูมีเป้ไง เอาไว้คุ้มที่สุดละกัน ตอนนี้ผมก็กำลังวิ่งผ่าตีนนะครับทุกคนผมบอกเลยว่าโคตรตึง <laughs> หวังว่าผมจะรอดนะ โอ้ถ้าผมไม่ติดตรงผมเลือดไหลต้นเกมเนี่ยผมบอกเลยว่าชิลมากเลยนะเนี่ยพอเลือดไหลต้นเกมปุ๊บแม่งบวกไม่ได้ว่ะ
ตอนนั้นคนอยู่ดีก็ตายห่าเอา
วันผมผมเจอคนผมน่าจะเจอคนนะเมื่อกี้แวบๆแต่เหมือนเขาจะไม่เห็นผม
แล้วก็ก็
ผมว่าไม่ใช่แล้วว่ะ ผมว่าเขาเห็นมาทุกคน
บอกไม่ได้ได้ไงวะ
เหมือนเขากำลังจะวิ่งมาชาร์จผมทุกคนหวังว่าผมจะรอดนะ กินยาก่อนนะทุกคน แล้วผมจะกำระเบิดไว้ถ้ามันมาปุ๊บผมปาอัดเลยอะ เรียบร้อยนะครับทุกคนสำหรับครั้งแรกนะเดี๋ยว อี พี นี้จะเล่นให้ดูสองครั้งแล้วกันนะคลิปจะได้ไม่สั้นจนเกินไปนะครับผมมาดูกันว่าผลลัพธ์เราจะได้ตังค์มาเท่าไหร่นะเราลงตัวศูนย์นะ โอเคเราได้กลับมาสามหมื่นแปดก็ค่อนข้างจะใช้ได้แล้วกันนะที่จริงมันได้เยอะกว่านี้นะครับทุกคนถ้าผมไม่แขนขาดไปตอนแรกนะ ไม่เป็นไรถือว่าเราได้ของ ผมโอเคนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราเดี๋ยวผมจะตัดไปอีกเกมนึงเลยแล้วกันนะครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะอืมโอเคนะครับทุกผู้ชมตอนนี้ก็ตัดมาเป็นตาที่สองเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราเกิดที่ดีด้วยครับทุกคน ผมบอกเลยว่าที่ดีอย่างนี้ของก็ต้องดีตามนะครับ หวังว่าผมจะได้สิ่งที่เรียกว่าปืนนะครับคงไม่ต้องเอามีดไปเทสึกะเซนโชเนาะ ด้านหน้าด้านหน้า ด้านหน้ามีหนึ่งนะครับทุกคนน่าจะเป็นคนเหมือนกันนะ
ฟาให้ฟาให้
แต่ตอนนี้ผมอยากได้สุดก็น่าจะเอ่ออาหารหมานี่ไม่ต้องการนะครับ ตอนนี้เสียงอยู่ด้านซ้ายนะครับเราได้บาเรลมานะครับผมทุกคนเป็นปืนกลางๆนะครับ คุณมาครับในนี้มีปืนพกครับมาเอาเลยครับจะได้มีปืนมาช่วยผมหน่อย
มึงก็ที ว่ามันมีคนนะครับกูคนไม่ได้
เอาแล้วผมเฝ้าอยู่ครับคุณมาร์ค แต่ปืนผมมีสองนัดนะฮะ ยิงทีนึงนี่รู้เรื่องเลยนะ โอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวผมไปคอกม้าเลยแล้วกันโคตรเท่อะผมบอกเลยของแค่นี้ไปคอกม้า ผมว่าเราจะไม่ตายนะ
ไม่ตายไม่ทาเราระดับไหนแล้ว
ระดับเนี้ยตายชัวร์ๆ
ระดับ เฮ้ยปืน
นะครับ โอเคป้อมหน้าสุดจะมีบอทหนึ่งตัวนะครับอยู่ที่ชั้นสองมั้ง ถ้าผมจำไม่ผิดนะทุกคน แต่แล้วโอ้ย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 ไม่ใช่บอทไม่ใช่อยู่ชั้นสองนะทุกคน มีชั้นสองหนึ่งย่างหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะเก็บเป็นด้านบอทของชั้นสองก่อนแล้วกันโอ้ มันอยู่ชั้นสามเหมือนนะตอนนี้อย่างนั้นผมเข้ามารูทก่อนแล้วกัน โอเค ผมก็กดเอื้อเลย เหมือนเพื่อนผมจะบวกอยู่ใช่ไหม โอ้โหเอ้ยของลงยีไม่มีเลย โอ้โห โอ้ย โอ้ย โอ้โห เก็บไปหนึ่งนะครับทุกคน ตอนนี้นะผมต้องรูทของนะเพื่อเอาของมาช่วยเพื่อนผมก่อนนะฮะ หมวกหูหนวกผมจะไม่เอาไปแล้วกันกระเป๋าผมเอานะ โอเค คุณมาฮะยังรอดอยู่ไหมฮะ โอเคเสียงนี้เขาน่าจะรอดนั่นแหละ
โอเค อย่าดับกูแล้วเพื่อน ไม่มีใครฆ่ากูได้หรอกกูเป็นตัวกูเองอะ
ตะกี้เห็นไม่ได้กลับบ้านนี่เราอะ
โมไปก่อนพ่อสอนไว้
ตอนนี้ผมเช็ค เอ เค เอส นะครับลังเหลือครึ่งเดียวเดี๋ยวใส่กระสุนเข้าลำก่อนนะฮะ โอเคนะครับผมปรับหมอบปุ๊บรูทของครับจังหวะนี้ โอ้ได้เป็นที่ปั๊มยานะครับค่อนข้างจะดีนะเพราะผมเป็นคนค่อนข้างจะเจ็บบ่อย
อะไรเมื่อกี้มึงเปิดแล้วเพื่อนกระเป๋ายิมเหรอ
ใช่
กระเป๋ายิมมีที่ปั๊มยา
<laughs> กระเป๋ายาไม่มีที่ปั๊มเหี้ยอะไรเลย บอทหนึ่งครับบอทหนึ่งหน้านะ บอทหน้าหนึ่งว่ะเพื่อนเอ้ยเฮ้ยเฮ้ย ป้าบเข้าหัวดับไปหนึ่ง ด้านหน้าบอทอีกหนึ่ง ป้าบเข้าหัวเอาเหี้ยไม่โดน เฮ้ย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 กูขึ้นแล้วกูขึ้นแล้วกูขึ้นแล้วเสียงเหี้ยอะไรกระสุนเฉียดหัวกู ไอ้เหี้ยกูโอ้ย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  โอ้ยโอ้ย เปิดเซฟแรกนะครับทุกคน ถ้าพวกผมได้ปืนดีเดี๋ยวเดี๋ยวแคมโมเตลให้ดูนะ โอเคนะครับผมได้ไปตกปลานะครับไม่รู้ว่ามาตกเชี่ยอะไรครับโคตรเกลือเลย ไม่รู้ว่าจะได้ คนหนึ่งคนหนึ่งคนหน้าคนหน้า
ขาคาดขาคาดขาคาด
ไอ้เย้ยไอ้เย้ยโอ้โห
เฮ้ยแม็กหมด ลืมใส่ลูก
เหมือนกูเลยเพื่อน ป้าบเข้าหัวดับโอ้โห
มีอีกมีอีกมีอีกคนนึงมีอีกคนนึง
แป๊บนึงขอเอาปืนก่อน ปึ๊บปึ๊บเปลี่ยนเกาะนะครับทุกคน จังหวะนี้ทำทุกอย่างด้วยความเร่งรีบครับผมเพราะ เราไม่มีของแล้วปรับ ปึ๊บโอเคผมปั๊มเลือดก่อน วิ่ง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 เดี๋ยวผมต้องวิ่งไปเอาลูกกระสุนจากปืนของฝั่งศัตรูนะครับ
สาม
ปึ๊บโอเคใช้ปืนประเภทเดียวกัน ใช่ไหม
ประเภท
ไม่ใช่ซะด้วยปืนนี้สองพันนะครับปืนที่เรามีอยู่พันหนึ่งอย่างนั้นไม่ต้องคิดเยอะครับผมทิ้งปืนที่เรามีเลยฮะ อะไรที่แพงกว่าผมเอานั้นเป็นหลักครับผม โอเคอันนี้น่าจะเป็นปืนแบบแนวสไนนะครับผม โอเคปั๊บ เฮ้ยผมเจอคนคุณมาร์ค
นั่นแหละเพื่อนตอนที่กูบอก
มึงตายยัง
มันมีคนนึง
เฮ้ย เฮ้ย
ไอเนี่ยคาด แม่มึงได้ซ่อนหากันยังไงเนี่ย
เฮ้ยแป๊บนึงที่อัดคลิปเด้งขึ้นด้านบนโอ้โห เอ้ยโดน โดนโดนโดนปึ๊บ เฮ้ยไอ้เย้ยไอ้เหี้ยเขาใช้ด้วยอ้าตายเฮ้ยมึงให้กูเอาสไนมายิงอย่างนี้เลยเหรอวะ เดี๋ยวสำหรับ อี พี นี้นะครับ ก็ตัดจบไปท่านความเท่นะครับผมนะถ้าใครอยากรอติดตาม อี พี สอง อยากให้ลงปิดกั้นนะครับผมแบบเสียเซตสามหมื่นกับตังค์ห้าพันนะ ยอดวิวถึง หนึ่งพันเดี๋ยวจัดให้นั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมคลิปคลิปนี้จบไว้นิดนึงนะเดี๋ยวรีบไปตัดคลิปให้ดูนะครับผม บายจ้า ใช่ไหมคุณมาร์ค เขาเงียบอ่ะ อย่างนั้นเจอกัน part หน้าครับ จุบุ